สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT กับกระผมเจริญเพ็งมูลเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจกันเหมือนเดิมนะครับก็คงอย่างที่ทราบกันดีแล้วว่างานวันเกษตรภาคอีสานนะครับซึ่งเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มกราคมนะครับหลายท่านก็คงจะได้มีโอกาสได้ไปเที่ยวชมในงานนี้แล้วนะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับได้เข้าไปชมในงานนี้ก็คงจะไปเลือกซื้อสินค้าทางด้านการเกษตรมากมายนะครับและก็เชื่อเหลือเกินว่าแน่นอนครับงานนี้จะต้องมีหน่วยงานทางราชการหรือว่าภาคเอกชนนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับคงจะไปออกร้านจัดนิทรรศการต่างๆมากมายนะครับเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับและก็หนึ่งในหน่วยงานนั้นนะครับวันนี้เรารับทราบว่าทางด้านกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับก็ได้ไปจัดงานเรียกว่ามหกรรมสินค้าวันเกษตรภาคอีสานนะครับของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับซึ่งเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้แน่นอนครับหากว่าท่านชมรายการนี้อยู่นะท่านจะได้รับทราบกันอย่างเรียกว่าในรายละเอียดต่างๆมากมายเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าก่อนอื่นนั้นเราจะพักสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อครับ
ด้วยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นได้จัดโครงการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์จังหวัดขอนแก่นประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานตามนโยบายการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ของกระทรวงวัฒนธรรมและเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เรียนรู้การเผยแพร่พระบรมราโชวาทพระราชดำรัสและนำมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตบนความพอเพียงและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในการนี้จังหวัดขอนแก่นจึงประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักเรียนนิสิตนักศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาถึงระดับอุดมศึกษาเข้าร่วมประกวดโครงการดังกล่าวโดยเปิดรับผลงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นชั้นสอง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สาม สอง สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม
มองดูฟ้ายังเป็นฟ้าผืนเดียวกัน ดูดวงตะวันดวงจันทร์ยังส่องสดใส ดูแผ่นดินคลื่นน้ำทะเลไม่เปลี่ยนสีไป ดังดวงใจไทยเหนือใต้คือดวงเดียวกัน ร่วมคืนความสุขสู่ชายแดนใต้ด้วยความรักความเข้าใจ เพื่อนำสันติภาพกลับคืนสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน
ครับท่านผู้ชมครับในวันนี้ครับรายการมองอีสานผ่าน NBT ของเรานั้นได้รับเกียรติจากผู้ร่วมรายการนะครับท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนั่นก็คือท่านวัชรพันธ์จันทรขจรนะครับสวัสดีครับท่านครับ ขอบคุณมากครับท่านเลขาครับที่มาร่วมในรายการมองอีสานผ่าน NBT ของเรานะครับก่อนอื่นก็คงอยากจะเรียนถามท่านหน่อยนะครับถึงบทบาทภารกิจของกองทุนฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกรเป็นยังไงครับ
ครับผม กองทุนฟื้นฟูนี่ตั้งโดยพรบนะครับพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
ครับ
ถึง สองพันห้าร้อย แล้วก็มีปรับปรุง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เอ่อพรบนี้เป็นพรบฉบับเดียวแล้วก็ฉบับแรก
อืม
ของประเทศไทย
ครับ
ที่มีพี่น้องเกษตรกรมีส่วน ในการเขาเรียกว่าต้องการอยากจะให้เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ
อืม
พี่น้องได้เริ่มเคลื่อนไหวโดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสานเราเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด
ครับ
นะครับในหลายรูปแบบ หลายรูปแบบก็คือตั้งแต่ลำตะคองถูกปิด
อาครับ
สนามหลวงถูกยึด
ครับ
ล้อมทำเนียบรัฐบาล
อืม
รัฐสภาแต่นั่นเป็นสิทธิที่พึงกระทำ
อืม
ในช่วงเวลานั้น
ครับ
แล้วก็ทางรัฐบาลในยุคนั้นก็ฟัง ฟังแล้วก็เอาเรื่องต่างๆที่ประชุมร่วมกับพี่น้องเนี่ยเข้าไปในสภา
อืม ครับ
จนกระทั่งออกมาเป็นกฎหมายปี สี่สิบสอง แล้วก็ปี สี่สิบสี่
อืม
ปี สี่สิบสอง นี่มีแต่เฉพาะเรื่องของการฟื้นฟู
ครับ
ปี สี่สิบสี่ มีเรื่องของการจัดการซื้อหนี้นะครับ
อ๋อ
องค์ประกอบของกองทุนเนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ ที่ก็ทั้งทั้งบวกและทั้งลบในตัวเดียวกัน
ครับ
เพราะองค์ประกอบแรกนี่ก็คือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เก้าท่าน
อืม
ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน
ครับ
หรือว่าท่านจะมอบหมายให้รองนายกท่านอื่นเป็น
ครับ
นะครับเก้าท่านแล้วก็มีเก้าท่านนี่คือมีปลัดสำนักต่างๆ
ครับ
กระทรวงต่างๆองค์ประกอบที่สองก็คือผู้ทรงคุณวุฒิ
อืม
ภาคราชการและภาคเอกชนรวมกันแล้วสิบเอ็ดท่าน
ครับ
นะครับ องค์ประกอบสุดท้ายนี่เป็นองค์ประกอบสำคัญยิ่ง ที่หน่วยงานอื่นไม่มี
ครับ
แต่กองทุนมีนั่นก็คือผู้แทน เกษตรกรทั่วประเทศ
อ๋อ
ครับยี่สิบท่าน อย่างภาคอีสานเรานี่น่าจะมากที่สุดนะครับรู้สึกก็จะมีเจ็ดท่าน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เฉลี่ยภาคอื่นๆไปภาคเหนือห้าภาคกลางสี่ภาคใต้สี่
ครับ
นะครับ เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยรวมทั้งเลขาธิการด้วยก็เป็นสี่สิบเอ็ด
อืม
ในสี่สิบเอ็ดก็มีการเลือกมาเป็น กรรมการบริหารอีกเจ็ด
ครับ
นะครับมีรายละเอียดเยอะแล้วก็เลือกมาเป็นกรรมการจัดการนี้อีกยี่สิบเอ็ดนะครับ
อืม
ซึ่งองค์ประกอบทั้งหมดคือการขับเคลื่อนกองทุนโดยสำนักงาน
ครับ
ตั้งมา ตั้งแต่ปี สี่สิบสอง ถึงปี สี่สิบเก้า เนี่ยยังไม่มีเงินทำงาน
อืมถึงปีสี่เก้าเหรอฮะ
ปีสี่ ตั้ง สี่สิบสอง
สี่สองถึงสี่เก้า
ถึง สี่สิบเก้ายังไม่มีเงินทำงานถึงชาวบ้าน
ครับ ครับ
ปี สี่สิบเก้า สี่สิบเก้า ที่ได้เงินมาประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
อืม
เป็นเงินเริ่มต้นในรัฐบาลยุคนั้นก็ต้องเอ่ยชื่อท่านหน่อยคือท่านทักษิณ
ครับ อ่า
นะครับเป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท ก็เป็นเงินซื้อหนี้สัก หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ฟื้นฟูสักหกร้อยล้าน
ครับ
ตั้งแต่นั้นมาถึงปัจจุบันก็เป็นเวลา สิบ ปี
อืม
นะครับที่เราทำงานมา สิบ ปีนี่มีคนขอขอขึ้นทะเบียนหนี้กับเราเนี่ยประมาณ สี่แสน กว่าราย
ครับ
เป็นเงิน แปดหมื่น กว่าล้าน
อืม
สี่แสน กว่ารายนี่เราจำแนกแล้วว่าถ้าซื้อทั้งหมดคงไม่ไหว
ครับ
รัฐบาลก็คงมีเงินไม่พอ ก็เลยจำแนกหนี้เร่งด่วนหนี้เร่งด่วนเช่นหนี้ถูกฟ้องหนี้ดำเนินคดีหนี้ฟ้องล้มละลายหนี้บังคับคดีอะไรพวกนี้ห้าประเภท
อ่า
ก็แยกได้ประมาณแสนกว่าคนประมาณแสนหกแสนเจ็ด
อืม ครับ
ในช่วงสิบปีเนี่ยแสนกว่าคนเนี่ยเราซื้อได้ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน กว่าราย
อืม
เป็นเงินประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ล้านบาท
ครับ
นะครับ และในห้วงนั้นเราก็ได้สามารถจัดงานฟื้นเขาเรียกว่างานฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูก็เช่น บำรุงคุณภาพดินให้ดีขึ้นปรับปรุงข้าวให้ดีขึ้นมีผลผลิตมากขึ้น
อืม
ใช้ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย เราทำไปได้ประมาณเอ่อ ประมาณ เจ็ดพัน กว่าโครงการ
ครับ
จาก เจ็ดถึงแปดพัน โครงการเป็นเงินประมาณเกือบแปดร้อยล้านบาท
ครับ
ครับนี่คือความเป็นมาของกองทุน
อืม
ภารกิจก็คือฟื้นฟู
ครับ
จัดการซื้อหนี้แล้วก็บริหารให้โปร่งใส
อืม
สามเรื่องครับ
ครับโอ้
เวลานี้ขอโทษ
ครับ
มีท่านรองนายกรัฐมนตรีพลอากาศเอกประจินจันตองเป็นประธาน
อ๋อ
ครับ
ครับครับอ่านะฮะนั่นก็คือที่มาที่ไปนะครับหลายท่านก็คงจะทราบแล้วนะครับทีนี้มาพูดถึงภารกิจที่จะเกิดขึ้นเรียกว่าเกิดขึ้นแล้วล่ะในงานวันเกษตรภาคอีสาน
ครับผม
นะครับมีความเป็นมาอย่างไงที่มาจัดงานตรงนี้ฮะ
ครับ ครับคือในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมา กองทุนมีความเรียกปรับตัวพร้อมขึ้น
ครับ
ผมยกตัวอย่างก่อนที่เราจะมามีงานที่นี่เนี่ยเรามีงานที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อ
กำแพงแสนนะครับ
ครับ
เมื่อเดือนธันวาวันที่สองถึงวันที่สิบเอ็ดธันวาคม
ปีที่แล้วเนี่ย
ปีที่แล้ว
ครับ
มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสนนี่จัดงานมารวมทั้งเกษตรบางเขนได้ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปี
ครับ
แต่เราไม่มีความพร้อม ที่จะเข้าไป แต่ปีนี้เรามีความพร้อมพร้อมเรื่องอะไรครับเรามีองค์กรที่เข้มแข็งแล้ว
อืม ครับ
เรามีผลผลิตที่สามารถเอาไปโชว์เอาไปขายได้
ครับ
เพราะว่าการจัดการตลาดเนี่ยมันมันหมายถึงว่า เกษตรกรมีที่จำหน่าย
อืม
มีที่มาพบปะกันเพื่อสร้างเครือข่ายแล้วก็มีที่มาที่จะมาเรียนรู้ร่วมกัน
ครับ
นะครับ ที่กำแพงแสนเราเข้ามาประมาณห้าสิบห้า องค์กรของเกษตรกรแล้วก็ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ จังหวัดทั่วประเทศ
อืม
ช่วงเวลาเก้าวันเนี่ยเราขายได้ประมาณ สองล้านแปดหมื่น บาท
ครับ
นะครับ ทีนี้เราก็มีโครงการเออถ้าอย่างนี้เราก็ต้องเอาแต่ละภาคให้เกิดขึ้น
อืม
พอดีก็ทราบว่าทางมหาลัยเกษตรที่ขอนแก่นเนี่ย
ครับ
เกษตรขอนแก่นเนี่ยจะได้มีงาน
ครับ
ก็เลยนำพี่น้องมา
ก็แสดงว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกสิฮะท่าน
ยี่สิบจังหวัด ใช่ครับ
อ๋อ
ยี่สิบ จังหวัด
ครับ
ของภาคอีสาน มาร่วมกันประมาณ
อืม
สามสิบหก ซุ้ม สามสิบหก บูธครับ
ครับ อืม มาจัดงานนี้
มาจัดงานที่นี่ครับ
นะครับ ซึ่งก็จัดมาได้กี่วันแล้วเนี่ย
เอ่อรู้สึกที่นี่จะเริ่มวันที่ถ้าจำไม่ผิด ยี่สิบ ใช่ไหม
อา ครับครับครับ
ครับครับ ก็ สาม วัน
ครับ ทีนี้นะครับ เอ่อ วัตถุประสงค์ในการจัดงานนะครับ
ครับ
ท่านครับเป็นไง
ครับก็ก็คือวัตถุประสงค์เนี่ยเราเรามองอย่างนี้ครับว่าเราทำกองทุนมาเนี่ยเรามีฟื้นฟูมีซื้อหนี้แต่เรายังขาดภาคการตลาดที่เข้มแข็ง
วัตถุประสงค์หลัก อืม อืม ครับ
นะครับเราก็เลยกำลังมองหาทางนี้อยู่คือนอกจากมหกรรมสินค้าเนี่ยในแต่ละจังหวัดก็มีนโยบายให้ให้เกิดเขาเรียกว่าการหมุนเวียนตลาดภายในจังหวัดขึ้นมา
อืม
ผมยกตัวอย่างจังหวัดอุดรซึ่งเข้าอยู่ในโครงการประชารัฐ
อืม
และเราเองก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ในแผน ยี่สิบ ปีของคสช.
ครับ
แล้วก็แผนปี หกสิบ แล้วก็แผน ห้า ปี
ครับ
นะครับจังหวัดอุดรเนี่ยสามารถที่ไปสร้างสัญญาอะไรต่างๆกับหน่วยงานทหารมทบที่นั่น
อืม
ส่งข้าวให้ สองร้อย ตัน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นส่งข้าวให้โรงพยาบาลที่อุดรเนี่ยหนึ่งหรือสองโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
จำนวนที่แน่นอนรวมทั้งผักพืชผักผลไม้ในขณะเดียวกันผลผลิตทางการเกษตรส่วนหนึ่งก็เอาไปขายได้ที่ที่ห้างเซ็นทรัล
ครับ
ที่ที่อุดรที่อุดร
เอ่อ
เอ่อนอกจากนี้นอกจากภาคอีสานเนี่ยแถวจังหวัดน่านหรือที่อื่นๆทางใต้เนี่ย
ครับ
ก็เริ่มเป็นแนวในแนวทางนี้
ในบางจังหวัด
ในบางจังหวัด
ครับ
ซึ่งหมายความว่าเราดูแลทั้งต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ
ครับ
ครับ
อืม และสินค้าที่มาในงานเกษตรภาคอีสานมีกลุ่มใดมีสินค้ายังไงบ้างครับท่านเลขา
ครับ คือผมคงต้องถอดแว่นอ่านนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
นะครับ
เชิญครับ
มีหลายหลากหลายรูปแบบมากครับคือว่าอย่างเช่นผลิตภัณฑ์แปรรูปข้าวผงชงดื่มจังหวัดชัยภูมิ
ครับ อืม
ตานาคแดงกลุ่มนี้เนี่ยไปขายครั้งก่อนได้แสนกว่าบาท
โอ้โฮที่กำแพงแสนเหรอครับ
ครับที่ ที่กำแพงแสนได้แสนกว่าบาท
อะฮะ ครับ
แล้วก็ตอนที่ผมไปเยี่ยมงานนี่คนวิ่งมาซื้อเลย
ครับ
นะครับก็ผ้าแพรวาจังหวัดกาฬสินธุ์
อืม ดังครับ
ข้าวเหนียวเขาวงนะครับหอมมะลิอำนาจเจริญผ้าไหมนาโพบุรีรัมย์ผ้าไหมสุรินทร์
ครับ
ข้าวสจันข้าวกล้องงอกผงชงดื่มของตำบลนนทองอำเภอเมืองชัยภูมิ
อืม
คือในสามสิบหกบูธเนี่ยจะมีมีหลากหลายมาก
ครับ
แล้วก็สินค้าที่มาโชว์ก็มีตั้งแต่ระดับเอ่อสิบยี่สิบบาท
ครับ
ถึงระดับหมื่นก็มีไอ้ระดับหมื่นนี่คือผ้า
อืม ครับ
ผ้าที่ที่มาจากเอ่อที่ทอกันยากๆ
อืม
เป็นสาวภูไทยมาขาย
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็มาจากกาฬสินธุ์แน่นอน
ครับกาฬสินธุ์
ถ้าอย่างงั้นนะครับ
ครับ ครับ
<chuckles> ครับ ทีนี้ เอ่อ ผลตอบรับนะฮะจากผู้ที่ไปเที่ยวชมงานตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เป็นไงบ้างครับท่านครับพอที่พอได้ครับ
ครับ เอ่อเท่าที่สอบถามดูก็เอ่อหลายหลายหลายบูธเนี่ย
ครับ
ขายได้ค่อนข้างดี
อืม
แล้วเขาก็หวังว่าจะทำสถิติเทียบเคียงกับทางที่ที่กำแพงแสน
เหรอครับ
ก็ถ้าได้หลักล้านขึ้นไปผมก็ถือว่าโอเคเลยครับ
อ๋อ
ครับ
นะครับ แล้วก็สินค้าต่างๆนี่จะจัด อาจจะมีมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายของงานเลยไหมครับ
ครับครับ
อืม
คือยกตัวอย่างนี้ผมไม่ได้พูดถึงก็คือพวกหอมจากศรีสะเกษ
อืม นี่ก็มา
นี่ก็วันนี้ก็หมดไปอีกชุดหนึ่งแล้วก็ต้องไปเอามาอีกครับ
เหรอครับ
คือหอมทั้งแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ <laughs> หอมแดงกาฬสินธุ์
ครับ
ครับครับ
เออหอมแดงนี่เป็นสินค้าหนึ่งในตลาดเอ่อเอ่อสินค้าวันงานเกษตรภาคอีสานเนี่ยรู้สึกว่าจะฮิตกันทุกปีนะ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับ ฮิตทุกปีและขายดีทุกปีครับครับ
ใช่ครับ มีสินค้าอะไรที่เด่นที่สุดเลยล่ะอ่ะในบูธของท่านเนี่ย
คือถ้าท่านถ้าวัดจากเงินเนี่ยนะครับที่คนมาซื้อเนี่ยก็คงจะเป็นข้าวปรุงข้าวผงชงดื่มของของชัยภูมิ
ครับ นะฮะ
ตานาคแดง
เออ
เนื่องจากว่าตรงนี้สินค้าตรงนี้ปรากฏว่าตอนนี้เขาเชื่อมกับญี่ปุ่นได้แล้ว
อ๋อ
เขาเอาไปขายที่ญี่ปุ่น แล้วตอนนี้กำลังทำตราเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่น
อืม อืม
เขาบอกพอทำเสร็จเมื่อไหร่เขาเขาจะให้เลขาดูก่อน ผมบอกผมดูได้แค่ภาษาอังกฤษ
<chuckles> <laughs>
<laughs> แต่ภาษาญี่ปุ่นก็อาริกาโต
เป็นข้าวชงดื่มเหมือนกาแฟนี่แหละฮะท่านเลขา
ครับรสชาติคล้ายกาแฟ
เหรอฮะ
แต่สรรพคุณนี่ก็คือโหต้านอนุมูลอิสระ
อืม
ชายไทยไม่ทราบชื่อจะแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาอะไรทั้งนั้น
<chuckles>
<laughs> ครับ
เรียกว่าชงดื่มแทนกาแฟได้เลยสิถ้างั้น
ได้เลยครับรสชาติขนาดผมจิบไปสองจิบนี่มันโอ้โหใช้ได้
โอ
ครั้บ
นะนั่นก็คือสินค้าที่ถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับในงานมหกรรมสินค้าวันเกษตรภาคอีสานของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ สำหรับช่วงหน้านะครับบทบาทของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ว่าช่วงนี้เราขอพักสักครู่ก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ
มองดูฟ้ายังเป็นฟ้าผืนเดียวกัน ดูดวงตะวันดวงจันทร์ยังส่องสดใส ดูแผ่นดินคลื่นน้ำทะเลไม่เปลี่ยนสีไป ดังดวงใจไทยเหนือใต้คือดวงเดียวกัน ร่วมคืนความสุขสู่ชายแดนใต้ด้วยความรักความเข้าใจ เพื่อนำสันติภาพกลับคืนสู่พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืน
หากจะห้ามมิให้เราเพิ่มปริมาณของขยะนั้นคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าจะให้เราช่วยกันลดขั้นตอนการกำจัด วิธีนี้ดูจะเป็นไปได้มากกว่า เพียงแค่เราแยกประเภทของขยะ แล้วนำไปทิ้งในถังให้ถูกประเภท ก็จะช่วยให้การกำจัดทำได้ง่ายขึ้น หากเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ ดูแลรักษาความสะอาด ก็จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่และงดงาม
ครับกลับเข้าสู่รายการมองอีสานผ่าน NBT ของเรานะครับซึ่งวันนี้เราอยู่กับท่านวัชรพันธ์จันทรขจรนะครับเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ ก็อยากจะเรียนถามท่านต่อไปนะครับสำหรับบทบาทของกองทุนฟื้นฟู พัฒนาเกษตรกรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีนี้นะครับจะมีส่วนช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างไรบ้างครับท่านเลขาครับ
ครับปีนี้เรามีเงินเงินทุนที่เตรียมไว้ในส่วนต่างๆเนี่ย ค่อนข้างจะคล่องตัวขึ้น
อืม
อย่างงานฟื้นฟูเราก็เตรียมไว้เฉพาะงานฟื้นฟูตรงๆเนี่ยแปดสิบสี่ล้านบาท
ครับ
นะครับ แล้วก็จะมีงานฟื้นฟูเฉพาะทางเช่นเรื่องหลังจากจัดการหนี้แล้วมีการฟื้นฟูเนี่ยเราตั้งไว้ ห้าสิบเอ็ดล้านบาท
ครับ
นะครับ แล้วก็การซื้อหนี้เนี่ยเราเตรียมไว้ประมาณห้าร้อยล้านบาท
อ๋อ
ซึ่งอันนี้เป็นเป็นส่วนที่เราอาจจะของบกลางหรือว่าขอเพิ่มเติมจากจากทางรัฐบาลได้
ครับ
แล้วนอกจากนั้นเมื่อปีที่แล้วเนี่ยทางคณะกรรมการกองทุนได้ ได้เห็นด้วยในหลักการที่สนับสนุนให้มีการเบิกงบกลาง สามพัน ล้านบาท
ครับ
เพื่อมาช่วยพี่น้องเกษตรกรประมาณเกือบ สองหมื่น ราย
อืม
ทั่วประเทศในเรื่องหนี้เร่งด่วน ซึ่งตอนนี้เราก็รอปรับปรุงแล้วก็รอนำเข้าคณะรัฐมนตรีอยู่ คือถ้าถ้ามาวันนี้ทั้งหมดเงินที่เราจะเข้าไปช่วยชาวบ้านเนี่ยก็จะ ก็จะสามารถดำเนินไปได้โดยโดยโดยไม่มีอุปสรรคใดๆ
อืม
นะครับ และสิ่งที่สำคัญเราก็จะพยายามเน้นให้เห็นถึงการโปร่งใสแล้วก็พิสูจน์ได้
ครับ
ในในทุกๆส่วน เพราะในที่ผ่านมากองทุน เป็นกองทุนที่ทำให้คนปวดหัวมาพอสมควร
<laughs> ครับ
ครับจนกระทั่งสตงต้องเข้ามา
เออครับ
แต่แล้วเราก็ได้แก้ไขสิ่งเหล่านั้นไป เพราะอย่างที่ผมเล่าองค์ประกอบให้ฟังว่ากองทุนมี มีกลุ่มงานทางความคิดเนี่ยต่างกันถึงสามกลุ่มอยู่ด้วยกัน
ครับ
วิธีคิดเป็นเบ็ดเสร็จแบบหนึ่งก็มีวิธีคิดเชิงวิชาการก็มีและวิธีคิดแบบ
อืม
ต้องได้มาทันทีทันใดก็มี
<laughs> ครับ
เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยเราเราได้เห็นว่ากองทุนถ้าผสมผสานและสามัคคีกันเนี่ยเราก็สามารถเดินไปสู่เป้าหมายของพรบกองทุนได้
ครับ
ซึ่งเวลานี้ สองสาม ปีนี้มันก็ค่อยๆดีขึ้นมาดีขึ้นมา
อืม
ปีนี้ก็ชัดเจนขึ้นว่าทั้งปีเราจะทำอะไร
อืม
ที่สำคัญที่สุดก็คือท่านประธานพลอากาศเอกประจินจันตองเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นลูกชาวนานะครับที่มาเป็นนายฐานอากาศมาเป็นรองนายกรัฐมนตรี
อืม ครับ
ท่านเป็นลูกชาวนาที่จังหวัดพิษณุโลก
อืม
ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านเคยออกท้องไร่ท้องนาเคยฟันหยวก
อา
เลี้ยงหมู
ครับ
นะครับแล้วก็พ่อแม่ก็คือคนอยู่ในท้องไร่ท้องนา
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ทำให้รู้สึกภูมิใจ
ครับ
ที่ว่าเราได้ผู้นำอย่างนี้เข้ามา
อืม
แล้วนอกจากที่ผมเรียนแล้วก็คือในเรื่องเฉพาะหน้าของเดือนมกราเนี่ยเหตุน้ำท่วมที่จังหวัดภาคใต้
ครับ
ในวันที่ยี่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับมกราคมเนี่ยท่านพลอากาศเอกประจินจะลงไป
ครับ
ดูสภาพน้ำท่วมที่จังหวัดพัทลุง แล้วก็อยากจะไปพูดคุยกับชาวบ้านที่ประสบปัญหารวมทั้งเข้าไปดูศูนย์
อืม
ที่พัทลุงมีข้าวพันธุ์หนึ่งเขาเรียกว่าข้าวพันธุ์สังหยด
ครับครับ
ท่านก็จะเข้าไปดูในขณะเดียวกันเนี่ย ก็แสดงให้เห็นเรื่องของความสามัคคีของคนในกองทุนที่จะช่วยเหลือพี่น้องอีกภาคหนึ่งด้วย
อืม
จะมีการบรรทุกข้าวสารจากจังหวัดอุดรนะครับประมาณหกตัน
อ้อ ครับ
ลงไปแจกให้กับพี่น้องทางนั้นแล้วเป็นข้าวหอมมะลินะครับ
อืม
แล้วก็ทางท่านท่านประธานกองทุนท่านท่านประจินเนี่ยท่านก็จะมีของเล็กๆน้อยๆในการช่วยเหลือชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่ง
ครับ
ไม่ต่ำกว่าแปด เจ็ดแปดร้อยชิ้นลงไปด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ในเวลาเดียวกันเนี่ย เราได้เตรียมโครงการฉุกเฉิน
ครับ
ฟื้นฟูสำหรับผู้ประสบภัย
ในภาคใต้
ในภาคใต้โดยเฉพาะเงินก้อนแรกที่จะให้ไปซึ่งเป็นเงินที่ไม่ต้องคืนเนี่ย สามหมื่น
อืม
โครงการละสามหมื่นบาท
ครับ
อาจจะไปซื้อเมล็ดพันธุ์อาจจะไปทำอะไรที่มันสูญเสียไปกับสายน้ำ
ครับ
อาจจะไปเรื่องปศุสัตว์เรื่องอะไรก็ตาม
อืม
ว่าหน่วยงานที่เราเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนี่มีมีหลายหน่วยงานมากที่จะเข้าไปช่วยแก้ปัญหาด้วยกัน
ครับ อืมนี่เป็นการฟื้นฟูที่เห็นชัดเจนเลย
ครับ ครับผมครับ
นะครับในเหตุที่พี่น้องประสบอุทกภัยในขณะนี้
ครับ ครับครับ
ครับ ท่านเลขาครับที่ผ่านมาในพี่น้องที่ประสบความเดือดร้อนในด้านไหนมากที่สุดครับ
คือถ้าจะพูดไป เรื่องเรื่องหนี้สินเนี่ยนะครับ
นะฮะ
เป็นเป็นเรื่องที่ ที่มันเพิ่มขึ้นทุกปี นะครับเรื่องหนี้สินซึ่งหนี้สินมันมีมาจากการ
อืม
ก็เรียกวงจร
ครับ
วงจรชีวิตที่โดนกำหนด
ครับ
เอ่อ มันเป็นอย่างนี้มาเพียงห้าสิบกว่าปีเริ่มตั้งแต่มีเขาเรียกว่าปฏิวัติเขียว ปฏิวัติเขียวคือต้องมีปลูกพืชเชิงเดียว ข้าวเอ่อเรื่องข้าวต้องออกให้เยอะที่สุด
อา
ต้องเป็นเผ่าพันธุ์
ครับ
ก็ขอต้องมีแหล่งชลประทานต้องใช้ปุ๋ย ต้องใช้สารเคมี
อืม ครับ
นะครับต้องใช้ยาฆ่าแมลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นได้บั่นทอนชีวิตของพี่น้องออกไปเป็นโรคโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
การเป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
เราเข้ามาตัดวงจรตรงนี้ ด้วยการซื้อหนี้มาแทนที่จะใช้ให้กับธนาคารธกสใช้ให้กับสหกรณ์เนี่ยมาใช้กับกองทุน
อืม
โดยคิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่ง
ครับ
นะครับ เราก็ซื้อยอดหนี้มาอาจจะซื้อมาในตามข้อตกข้อตกลงร่วมกับธนาคารนั้นๆ
ครับ
ก็มาชำระกับเราปรากฏว่าพี่น้องที่ ที่มาที่เราซื้อซื้อซื้อหนี้ให้แล้วก็มาชำระกับเราเนี่ยคิดดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งเนี่ย
อืม
เป็นคนที่ซื่อตรงในการชำระมาก
ครับ
เราก็เอาเงินก้อนนี้หมุนกลับมาช่วยพี่น้องต่อไปแต่มีเงื่อนไขว่า
อืม
กลับมาดูเรื่องทฤษฎีใหม่ไหม กลับมาดูในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงหน่อยไหม
อ๋อ
มีหลายๆที่เขาประสบความสำเร็จเอามาโชว์ได้เลย
ครับ
อย่างวันนี้ผมก็เพิ่งคืนโฉนดให้กับ พี่น้องที่ขอนแก่นนี่ไปเจ็ดใบ คนเดียวนะครับซึ่งเป็นหนี้ที่เราซื้อให้แล้วก็ชำระคืน
นะครับ อืม
ตอนนี้เขา เพาะเห็ด
อืม
จากสองโรงเป็นห้าโรง แล้วก็มีอะไรอ่ะเขาเรียกว่าเยี่ยว เยี่ยวเยี่ยวอะไรนะ
อันไหนครับ
เยี่ยวเยี่ยวไส้เดือน
อ๋อ เยี่ยวไส้เดือนเหรอครับอ๋อ
อะไรเป็นขวดมาขายเพื่อไปบำรุงดิน
ครับคือเขาทำเองใช่ไหมครับ?
ทำเองหมดเลยครับจากเงินที่เรา ให้เขาเอาไปฟื้นฟู
ครับ
แล้วเขาก็ชำระหนี้กลับมาอะไรทำนองนี้แล้ว
เมื่อก่อนเขาประสบปัญหายังไงครับท่านเลขา
ก็ประสบปัญหาก็คือเหมือนชาวบ้านทั่วไป
ครับ
ก็คือไปทำนาแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จก็เอาโฉนดไปจำนองทีละใบทีละใบทีละใบ
อืม ครับ
หนี้ก็เป็นหลายล้านทบขึ้นทบขึ้น
อ๋อ
นะครับพอเราเจรจาซื้อหนี้ได้แล้วอยู่ในเงื่อนไขคือต้องเป็นหนี้ที่เกิดจากการทำไร่ทำนาอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ช่วยเขาได้นะครับแล้วก็เลยต้องคุยกับเขาว่าเปลี่ยนมาทำอย่างนี้ได้ไหมล่ะให้มันหลากหลาย
อืม
เขาเขาเคยชอบอะไรลองทำมันนั้นดูเช่นคนนี้เกิดชอบเพาะเห็ด
ครับ
ก็มีเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าเห็ดญี่ปุ่นอะไรต่างๆเยอะแยะเราก็รู้วงจรของมันว่าเออถ้าใช้สารเคมีไส้เดือนก็ไม่มี แต่แต่ถ้าไม่ใช้ไส้เดือนก็สร้างนั่นได้แล้วเอาผลิตภัณฑ์ของไส้เดือนเนี่ย
อืม ครับ
มาช่วยบำรุงพืช
อืม
ก็ก็กลายเป็นว่าเดิมนี้มีมีรายได้
ครับ
นี่ยกแค่ขอนแก่นนะครับยังมีจังหวัดอื่นๆอีกที่
ครับ ยังมีอีกใช่ไหมเคสแบบนี้
ที่ตัวอย่างอย่างนี้อย่างเช่นที่บ้านนานครพนม
ครับ ครับ
อันนี้ก็เริ่มจากทำนาสิบแปดไร่
อืม
ที่ไปขอกู้กับแบงก์ กสิกรไทย
ครับ
นะครับกู้เป็นระดับแสนนะไปไปมากลายเป็นล้านแปด
อืม ครับ
ล้านแปดล้านแปดหรือล้านสี่ผมจำไม่ได้แต่พอเราซื้อหนี้ให้
อืม
ซื้อหนี้ให้เพื่อให้เขามีเวลาเนี่ยกลับมาฟื้นฟูใหม่เขาก็
ครับ
ทำนาแค่สองไร่ อีกสิบหกไร่นี่เป็นขุดบ่อเลี้ยงปลามี ทำไม้ไผ่นะครับ
อืม
เลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งแล้วก็สามารถที่จะมีเงินเดือนรายเดือนในเรื่องจากการขายรายเดือน
อืม
กับตลาดที่อำเภอบ้านนาที่นครนายก
ครับ
นะครับแล้วก็ข้าวก็ยังพอกินได้ แล้วไอ้โดยเฉพาะไผ่หรือว่าพวกปลาเนี่ยมันกลายเป็นรายได้ประจำ
ขายได้ด้วย
ขายได้ด้วย
ครับ
ครับบางพืชบางอย่างนี่คือรอ รอสิ้นปีถึงขายก็ได้เป็นระดับแสน
ครับ
แต่พอระดับรายเดือนเขามีเงินหมุนอยู่ประมาณสักสองสามหมื่นต่อเดือน
อืม
แล้วยังแถมซื้อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาไข่มากินเอาเนื้อมากิน นี่คือที่อำเภอบ้านนาซึ่งพาไปดูได้
ครับ
ครับ
โอ้ นี่ก็สมกับที่ว่ากองทุนฟื้นฟูจริงๆเลยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ก็คงจะมีหลายตัวอย่างแล้วนะครับซึ่งเรากล่าวไปยังไม่หมดนะครับ
เยอะครับเยอะครับ ครับ
ทีนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่เขาอยากจะเข้าร่วมโครงการฟื้นฟูเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติยังไง
ครับ
จะต้องทำไงบ้างครับท่านเลขาครับ
คืออันที่หนึ่งต้องเป็นเกษตรกรจริงๆ
ครับ
ทำไร่ทำนาทำประมงอะไรก็ได้ขอให้อยู่ให้ใช้ผลประโยชน์จากพื้นดินพื้นน้ำเนี่ยนะครับ จะเอาพื้นอากาศก็ได้ยิงนกตกผ้า
อืม
<laughs> แต่หมายถึงว่าต้องเป็นเกษตรกร
<chuckles> ครับ ครับ
แล้วก็เป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่ม
ต้องจับกลุ่มกันเลยครับ
ต้องจับกลุ่มครับ
อืม
คือเพื่อมาขึ้นทะเบียนขึ้นทะเบียนเกษตรกับกองทุน
ครับ
กลุ่มนี้ก็คือตอนแรกเรากำหนดไว้คร่าวๆห้าสิบแต่ตอนนี้จะลดลง ให้เหลือประมาณ สิบห้า ยี่สิบ เพื่อจะได้รวมกลุ่มกันง่ายขึ้น
อืม
นะครับ กลุ่มนี้อาจจะมามีสมาชิก สองสามร้อย ก็ได้ แต่อาจจะมีคนทำโครงการสักยี่สิบก็ได้
ครับ
นะครับ แล้วก็พอมาขึ้นทะเบียนปั๊บ คุณก็มีสิทธิ์สองอย่าง
อืม
อย่างแรกก็คืองานฟื้นฟู อย่างที่สองก็คือ ขอให้จัดการหนี้ เราก็จะขึ้นทะเบียนจัดการหนี้
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ว่ากันไป
ครับ อืม
ตามสภาพของแต่ละคน
ครับ
ครับ
เออ
สำนักงานมีทั้งหมดทั่วประเทศเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครบ
ครับ
กรุงเทพก็มีนะ
ครับ
เพราะกรุงเทพมีทำไร่ทำนาอยู่แถวหนองจอกกบินบุรีอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดส่วนใหญ่จะอยู่ที่ศาลากลาง
ที่ขอนแก่นเราอยู่ที่ไหนครับ?
ขอนแก่นอยู่ที่สำนักงาน รู้สึกจะเป็นสำนักงานเกษตร
อืม
นะครับที่ขอนแก่น
ครับ
ครับ
อันนั้นก็คือสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการอยากจะไป
ครับ ครับครับ
ติดต่อเข้าร่วมโครงการนี้
ครับครับ
สำหรับเขาเป็นสมาชิกกลุ่มอื่น ๆ นะครับ อย่างเช่น เป็นสมาชิกของ ธกส. อะไรต่างๆมาไหม
ได้ครับไม่มีปัญหา
มาได้ไหมครับ?
คือคือคือชาวชาวนาชาวไร่ของเราเนี่ยจะใส่หมวกหลายใบ
ใช่ๆๆ
เป็นสมาชิกแทบจะทุกอย่าง
ครับ
ครับแต่ว่าสิ่งที่เอื้อประโยชน์ให้พี่น้องมากจะเป็นของกองทุน
อืม
แต่ว่าในในขณะเดียวกันก็พี่น้องก็ต้องใจเย็นนะครับ ถ้าไปเป็นสมาชิกแล้วถ้ามีปัญหาเนี่ยคุยกับจังหวัดคุยกับหัวหน้าได้ตลอด
ครับ
เพื่อความเข้าใจนะครับ
อืม ต้อง ต้อง ต้องใจเย็นสักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับ
<laughs>
เอ่อ ทีนี้ในการจัดงานในปีหน้านี่มีการตั้งเป้าเอาไว้ยังไงบ้างครับ เกี่ยวกับการจัดเช่นนี้แหละนะครับ
คือปีหน้าก็คงหลังจากอย่างที่กำแพงแสนเราก็สรุปนะครับว่าการเตรียมการเป็นยังไงระหว่างจัดงานเป็นอย่างไร
ครับ
และถ้าจะทำอย่างนี้ครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร
อืม
ที่นี่ก็เช่นเดียวกัน อาจจะเพิ่มจำนวนเพิ่มปริมาณแล้วก็การประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น
ครับ
แล้วก็เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการรับรองคุณภาพสินค้า อย่างชัดเจนเลยสิ่งที่เราอยากจะทำก็คือให้มีแบรนด์ของกองทุนและเป็นแบรนด์ที่รับรองคุณภาพ
อืม อืม
ครับ
ส่วนมากเท่าที่ฟังมาเป็นสินค้า เป็นประเภทผลิต อ่า ผลิตภัณฑ์จะมากกว่าใช่ไหม แบบนั้นใช่ไหมครับ?
เป็นเป็นแปรรูปแล้วฮะ
แปรรูปมาแล้ว
เริ่มเริ่มแปรรูป
เออ
แล้วสิ่งที่ที่ทำตอนนี้อย่างเช่นตัวอย่างข้าวข้าวแดงของชัยภูมิเนี่ย
เนี่ย
ที่ติดต่อญี่ปุ่นเนี่ยเราก็อยากจะให้เป็นอย่างนั้นในหลายๆส่วนที่ยกระดับได้
ครับ อืม
นั่นก็คือเราเตรียมตลาดที่ประเทศจีนไว้
เออ ครับ
นะครับก็เตรียมไว้หลายหลายมณฑล
อืม
บางมณฑลเขาอยากให้เราไปขายด้วยซ้ำไปตอนนี้ก็รอว่าเขาพร้อมแค่ไหนบินไปคุยกันหลายครั้งแล้วนะครับ
ครับ อืม
ตลาดที่ไกลกว่านั้นล่ะข้ามอาเซียนไปได้ไหมเพราะอาเซียนมันก็คล้ายๆกันหมด
ครับ ครับ
นะครับจีนญี่ปุ่นอาจจะข้ามไปถึงอเมริกาก็ได้
อืม
แต่ไม่รู้จะอเมริกาเขาจะเป็นยังไงต่อไปผมไม่แน่ใจ
<chuckles> ครับ ก็อย่างที่ทราบกันใช่ไหมครับ โอ้ ก็แสดงว่าช่องทางการตลาด
ครับ
ก็เปิดกว้างอยู่ตลอดนี่นะครับ
ครับ
ทางกองทุนของเราได้บุกเบิกอยู่ตลอดนี่
ครับ ครับก็เป็นเป็นจุดเริ่มต้นครับ
เนาะ
ครับ
ครับ แสดงว่าพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้ก็คงจะสบายใจได้เลยนะครับ
ครับ
อ่ะ เหลือเวลาอีกน้อยนิดนะครับ ตอนท้ายท่านมีอะไรที่จะฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรและท่านผู้ชมบ้างครับท่านเลขาครับ
ครับ คืออยากอยากจะบอกอยากจะบอกว่า <coughs> ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะครับ
ครับ
ที่เปลี่ยนผ่าน
อืม
ตอนนี้ทั้งประชาคมโลกทั้งหมดเปลี่ยนผ่านจะเป็นเรื่องของสังคมหรือภัยพิบัติ
ครับ
ที่เราไม่สามารถจะเตรียมตัวได้ทันความแห้งแล้งน้ำท่วมหรืออื่นๆเนี่ยอาจจะมีเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ครับ
แต่ว่าถ้าพี่น้องมีช่องทางช่องทางที่ลดความเสียหายนั้นลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมีทฤษฎีใหม่
ครับ
หรือเศรษฐกิจพอเพียงมาพยุงเอาไว้เกิดอะไรขึ้นท่านก็ยังกินในส่วนของท่านได้ยังขายเกื้อกูลกันได้
อืม
ในระดับหมู่บ้านระดับตำบลนะครับเกิดภัยพิบัติอะไรขึ้นมาท่านเป็นเครือข่ายก็ช่วยกันแล้วเหมือนตอนที่อุดรจะเอาข้าวไปให้พัทลุง
ครับ
ฟรีๆอย่างเงี้ยนะครับ
อะฮะ
นั่นคือเครือข่าย
ครับ
ต่อมาท่านอาจจะช่วยกันคิดช่วยผลิตสินค้าที่แชร์กันแทนที่จะแข่งกันนะครับแล้วก็กลายเป็นเครือข่ายที่เอาไปขายกับอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ
ได้อย่างชัดเจนตรงนี้แหละครับคือการสร้างภูมิคุ้มกัน
อืม
ผมอยากให้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างภูมิคุ้มกันและความสามัคคีในสังคมจริงๆ
ครับ
เพราะเกษตรกรคือรากฐานของสังคมนั้นๆอย่างแท้จริงครับ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ เอ่อ พี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับอยากจะเข้าไปชมสินค้ามหกรรมสินค้าของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในงานเกษตรภาคอีสานก็มีเวลานะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมในงานนอกจากจะไปดูสินค้าแล้วก็ยังสามารถที่จะไปสอบถามอยากจะร่วมรายละเอียดต่างๆกับโครงการนี้เข้าร่วมได้ยังไงได้หมดใช่ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะมีผู้ที่ให้ความรู้อยู่ตรงนั้นด้วยนะครับวันนี้นะฮะทางรายการต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับท่านวัชรพันธ์จันทรขจรนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และรายการมองอีสานผ่าน NBT ครับผมเจริญเพ็งบุญพร้อมด้วยผู้ร่วมรายการและก็ทีมงานของเราทุกคนลาไปก่อนครับวันนี้สวัสดีครับ